โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Dead by daylight mobile กันทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ถึงคลิปที่ทุกคนอาจจะรอคอยนะผมก็คือคลิปรีวิว map นั่นเองนะผมซึ่ง map นี้ก็ได้เข้ามาสักพักเลยนะผมแต่ผมเพิ่งได้มีโอกาสแล้วก็มีเวลาทำนะครับผมก็ map นี้ก็มีชื่อว่า map เกมนั่นเองนะครับผมก็เพิ่งเข้ามานะซึ่งเราสามารถเข้ามาดูในโหมดสร้างห้องนี้ได้นะผมนี่ครับผมก็คือด่านนี้นั่นเองที่ผมจะมารีวิวนะผมถ้าเรากดคำว่า preview map เราก็จะสามารถดูพิมพ์เขียวของด่านนั้นๆได้นะครับผมซึ่งด่านเกมเนี่ยจะมีความพิเศษก็คือมันจะมีทั้งหมดสองชั้นนะผมก็เลยทำให้บางคนเนี่ยงงได้นะผมอันนี้คือชั้นล่างนะแล้วก็เนี่ยว่ามันจะมีสองชั้นที่ชั้นบนชั้นล่างนะครับผมก็จะมีสองอันที่แยกกันเลยนะผมผมก็จะมาอธิบายแล้วก็บอกจุดต่างๆนะผมถ้าดูจากพิมพ์เขียวตรงนี้นะผมประตูจะมีอยู่สองฝั่งก็คือประตูฝั่งซ้ายกับประตูฝั่งขวาผมก็จะเอาไว้กับซ้ายขวาบนล่างตามนี้เลยนะครับผมก็จะเอาเป็นตามนี้เลยอันนี้คือชั้นบนนะส่วนชั้นล่างก็จะเหมือนกันเลยนะผมชั้นล่างมันก็คล้ายๆกันนะผมแต่ถ้าใครยังอยากรู้ว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือว่าวิธีสังเกตยังไงในแมปนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมสำหรับด่านนี้นะโอเคตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตามคอนเซปต์เดิมเนี่ยผมผมก็จะเอา map ขึ้นไว้ให้นะผมก็จะมีแต่ว่าด่านนี้จะมี map ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะผมจะมีอยู่สองอันเลยนะแต่รูปร่างแตกต่างแตกต่างกันนิดนึงแต่ว่าจุดจุดจุดมันจะอยู่ตรงเหมือนกันนะผมโอเคด่านก็จะเป็นประมาณนี้นะตามที่ผมดูตอนนี้ก็คือผมจะอยู่ชั้นล่างนั่นเองนะผมทุกคน ก็ถ้าใครงงก็สามารถดูอ่า minimap ผมได้นะเดี๋ยวผมจะไปเริ่มอยู่ฝั่งซ้ายล่างเลยดีกว่านะผมนี่ก็คือห้องซ้ายล่างนะผมผมจะเอาห้องนี้ไว้เป็นห้องคอมนั่นเองนะผมผมจะเรียกว่าตรงนี้ว่าห้องคอมนะจะเอาไว้ซ้ายล่างนะผมก็จะมี map ขึ้นแล้วก็จุดสีแดงก็จะเป็นแทนตำแหน่งที่ผมยืนอยู่นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ชั้นบนก่อนนะแล้วเราค่อยจะไปชั้นล่างนะแต่ขอรีวิวชั้นบนก่อนเลยดีกว่าโอเคตอนนี้เราอยู่ซ้ายล่างนะผมซึ่งซ้ายล่างห้องแบบนี้ผมจะห้องจะเรียกว่าห้องคอมนะทุกคนแต่ว่าความจริงมันก็คือห้องวงจรปิดนั่นเอง แต่ว่าผมจะเรียกส่วนตัวว่าเป็นห้องคอมนั่นเองนะครับผมถ้าสงสัยว่าทำไมผมเรียกว่าห้องคอมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะผมเห็นปะมันจะมีคอมเห็นปะความจริงมันคือกล้องวงจรปิดนะแต่ว่าผมจะเรียกว่าห้องคอม โอเคใครจะเรียกตามผมก็ได้นะครับผม อ่าตรงนี้คือห้องซ้ายล่างนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็จะมีรอบวนอยู่สองรอบผมว่าห้องนี้สามารถวนได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไล่ไปฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะทุกคนโอเคเราเริ่มจากซ้ายล่างนะครับทุกคนเริ่มจากซ้ายล่างแล้วก็วิ่งมาแถวๆซ้ายกลางจะเป็นตรงนี้นะผมส่วนประตูตรงนี้ผมจะเอาไว้ซ้ายเลยนะผมแต่ประตูประตูซ้ายกับประตูขวาก็จะอยู่คนละฝั่งนะ จุดสังเกตของประตูซ้ายเนี่ยผมจะมีรถตู้อยู่สองคันนะผมก็คือเป็นรถตู้สีขาวอยู่สองคันนะส่วนฝั่งทางขวาเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปดูแล้วกันที่ให้จำก็คือเป็นประตูฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีรถอยู่สองคันนะผมประตูฝั่งขวาเนี่ยก็จะมีอยู่แค่คันเดียวนะเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปดูนะผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงในการวิ่งนะผมด่านนี้ก็จะมีหลุมมีบันไดนะครับผมสามารถดูได้ที่ minimap ได้นะผมเขาก็ได้ทำมาให้แล้วนะโอเคนี่ก็คือประตูฝั่งขวานั่นเองนะผมผมจะเอาเป็นประตูฝั่งขวาแล้วจะมีรถตู้อยู่แค่คันเดียวนะทุกคนจะเป็นรถตู้อยู่แค่คันเดียวก็คือสันนิษฐานได้เลยว่าจะเป็นประตูฝั่งขวานั่นเองนะครับทุกคนโอเคนี่ก็คือประตูฝั่งขวานะซ้ายจะมีสองคันขวาจะมีแค่คันเดียวนะครับทุกคนถ้าใครงงก็ดูตาม minimap ได้นั่นเองนะครับผมโอเค หลักๆเลยนะก็ตอนนี้เรารู้จักห้องซ้ายล่างไปแล้วนะครับผมห้องซ้ายล่างก็เป็นห้องคอมนะ ส่วนห้องขวาล่างเนี่ยผมจะเรียกว่าเป็นห้องรถเหลืองนะทุกคนถามว่าทำไมถึงเรียกว่ารถเหลืองเพราะว่ามันมีรถไอ้รถยกตัวนี้เป็นคันสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะผมผมก็เลยเอาขวาล่างไว้เป็นรถเหลืองนะซ้ายเป็นห้องคอมนะครับผมขวาเป็น รถเหลืองนั่นเองนะผม เดี๋ยวเราจะวิ่งไปแต่ประตูตรงนี้สามารถเปิดได้นะ เราต้องปั่นไฟก่อนนะผมเราถึงจะสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้แต่ว่าถ้าเราไม่ปั่นเดี๋ยวเราก็สามารถวิ่งอ้อมได้เหมือนกันนะตรงนี้คือบันไดซ้ายเอ้ยไม่ใช่ขวากลางนะทุกคนถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาบนนะผม ห้องบนตรงนี้ผมจะเรียกว่าห้องแท้งน้ำนะผมทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่แท้งน้ำหรอกแต่ผมชอบเรียกว่าเป็นห้องแท้งทุกคนก็คือห้องขวาบนนั่นเองจะเป็นห้องที่สามารถเป็นแท้งใหญ่ๆแล้วก็สามารถกระโดดลงไปข้างล่างได้นั่นเองนะผมผมจะเรียกว่าตรงนี้เป็นห้องขวาบนนั่นเองทุกคนถ้าอยู่ตรงนี้ก็บอกเพื่อนได้เลยว่าอยู่ขวาบนนั่นเองนะผมโอเคเราจะวิ่งไปตรงแถวบนนะ ถ้าอันนี้คือบนเนี่ยผมจะมีนี่คือตรงบนนะผมจะมีไอ้กล่องขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องอะไรไม่รู้สีขาวๆตรงนี้ตรงนี้คือบนนะผมแต่ว่าถ้าเราเฉียงมาฝั่งซ้ายหน่อยนี่จะเป็นห้องซ้ายบนแล้วนะผมห้องซ้ายบนก็จะเป็นห้องหัวหมูนะก็จะมีจุดสังเกตก็คือจะมีหัวหมูที่ห้อยอยู่ตรงนี้นะผมโอเคตอนนี้เราได้รู้ถึงสี่มุมไปแล้วนะผมซ้ายล่างคือห้องคอมขวาล่างคือห้องเหลืองรถเหลืองนะครับทุกคน อ่าขวาบนคือห้องแท้งนะผมแล้วก็ซ้ายบนเป็นห้องหัวหมูนั่นเองนะทุกคนโอเคถ้าใครงงสามารถดูที่ minimap ได้นั่นเองนะผมตอนนี้เราอยู่ประตูซ้ายนะและถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับผมประตูซ้ายกลางนั่นเองนะโอเคก็จะมีรถอยู่สองคันแบบนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะวิ่งลงไปจุดเริ่มต้นของเรานะ ตอนนี้ก็จะกลับมาที่ซ้ายล่างแล้วนะครับผมซ้ายล่างก็จะเป็นห้องคอมเหมือนเดิมนะครับผมห้องคอมตรงนี้ที่สามารถกระโดดตรงนี้ได้นะทุกคนเป็นห้องกล้องวงจรปิดนั่นเองโอเคตอนนี้เรารู้ทั้งสี่มุมแล้วนะจำไว้นะครับผมก็คือซ้ายล่างห้องคอมขวาล่างรถเหลืองนะครับผมขวาบนห้องแท้งแล้วก็ซ้ายบนจะเป็นห้องหัวหมูนะครับผมผมว่าเอาความจริงอ่ะจำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงกลาง map ดีกว่า ถ้าอยู่ตรงกลาง map เนี่ยจุดสังเกตมันจะน้อยนิดนึงนะแต่ว่า จะสังเกตได้จากจุดบันไดนะผมก็สามารถดูได้นะเนี่ยตรงนี้ก็คือกลาง map นะผมถ้าใครอยู่กลาง map นี่อาจจะงงๆนิดนึงต้องวิ่งไปขอบ map ที่ผมพูดถึงสี่มุมไว้ถึงจะ get นะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะผมในส่วนของชั้นบนนะส่วนของชั้นบนก็ คร่าวๆประมาณนี้ตรงกลางนี่อาจจะดูยากนิดนึงนะ ผมก็ว่าอธิบายยากไปนิดนึงต้องดูสังเกตเอาตรง อ่าบันไดทางขึ้นอ่ะ โอเคฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมตรงนี้ก็เป็นขวาล่างนะ โอเคอันนี้คือส่วนกลาง map นะ โอเคตอนนี้เราวิ่งมาฝั่งขวาล่างนะทุกคนโอเคก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับอ่าฝั่งอ่าเขาเรียกอะไรชั้นบนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากห้องซ้ายล่างเหมือนเดิมนะ ส่วนแต่ว่าเราจะลงไปในห้อง ข้างล่างแล้วนะผมเป็นชั้นล่างแล้วนะโอเคตอนนี้เราอยู่ซ้ายล่างนะ ซ้ายฝั่งล่างแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายด้วยแล้วก็อยู่ข้างล่างด้วยก็เลยก็คือแบบซ้ายล่างนั่นเองเดี๋ยวผมจะโดดรูตรงนี้ไปแล้วผมก็คือถ้าเราโดดรูตรงนี้ไปปุ๊บ map ก็จะเปลี่ยนนะทุกคนโอเคตอนนี้เราเป็น map อ่าล่างแล้วนะผม map ข้างล่างก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ อ่าตรงนี้ผมจะเรียกว่าห้องน้ำนะทุกคนซ้ายล่างตรงนี้ผมจะเรียกว่าห้องน้ำนะเนี่ยมันจะมีโถฉี่นะผมแล้วก็มีศพคนนอนอยู่ตรงนี้นะซึ่งมันจะมีรูตรงนี้แล้วก็มีทางเข้าแค่ทางเดียวแต่ว่าถ้าเราปั่นไฟตรงนี้นะผมเราก็จะสามารถเปิดประตูตรงนี้ได้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่ปั่นเนี่ยเราก็จะมีทางออกแค่ทางเดียวนะเดี๋ยวเราจะไล่จากฝั่งซ้ายไปเลยแล้วกันโอเค เริ่มจากซ้ายนะครับผมซ้ายตอนนี้เราอยู่ซ้ายล่างนะเราจะวิ่งขึ้นไปตรงซ้ายกลางนะผมตรงนี้คือซ้ายกลางนะ ส่วนถ้าวิ่งขึ้นไปฝั่งซ้ายบนเนี่ยจะเป็น แอล ที นะทุกคน ก็คือเป็น แอล ที นะ ถ้าใครอยู่ตรงประมาณนี้จะเป็น แอล ที นะผมมันก็จะมีหน้าต่างสองอันนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้ว่า แอล ที คืออะไรนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีแม้ตรงนี้นะผมตรงนี้คือตัวตัว T เห็นปะ มันจะเป็นตัว T อะ ตัว T ตรงนี้นะผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัว L นะทุกคนเขาก็เลยเรียกว่า แอล ที นะส่วน แอล ที คือซ้ายบนนะทุกคนจำไว้นะ แอล ที คือซ้ายบนนะผมถ้าใครงงว่าตรงนี้มันคือตรงไหนนั่นเองนะผมให้มองขึ้นไปตรงรูนี้ครับผมตรงรูนี้ก็คือตรงหัวหมูซ้ายบนนั่นเองนะผมถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยจะเป็นหัวหมูนะแต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างหัวหมูเนี่ยจะเป็น แอล ที นั่นเองนะครับผมก็คือชั้นบนจะเป็นหัวหมูแต่ว่าชั้นล่างจะเป็น แอล ที นั่นเองนะครับผมก็คืออยู่ซ้ายบนนั่นเองถ้าอยู่ตรงนี้ก็บอกเพื่อนได้ว่าอยู่ซ้ายบนนั่นเองนะครับผมโอเคถ้าเราวิ่งขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะเป็นเริ่มเป็นฝั่งบนแล้วนะทุกคน ก็จะเป็นโซนบนนะเราสามารถปั่นไฟตรงนี้เพื่อเปิดประตูได้นะแต่เราอ้อมเอาดีกว่าโอเคถ้าเราอ้อมมาตรงนี้นะครับผมตรงนี้ผมจะเรียกว่าห้องเย็นบนนะ ก็คือเป็นห้องเย็นที่แบบเอาไว้แช่แช่เนื้อได้ทุกคนมันจะเป็นห้องสีฟ้าๆแบบนี้นะเนี่ยผมจะเรียกว่าห้องเย็นนะซึ่งมันจะอยู่ตรงบนพอดีเลยนะผมตรงไอ้กล่องสีขาวๆที่ผมบอกตอนแรกอ่ะมันจะเป็นห้องเย็นตรงนี้นะผมซึ่งห้องเย็นตรงนี้ไม่มีไม้เลยนะก็จะมีแค่หน้าต่างที่เราสามารถกระโดดได้นะผมตรงนี้คือห้องเย็นบนนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งขวาบ้างดีกว่าเราผ่านห้องเย็นมาแล้วนะฝั่งขวานี่ผมจะเรียกว่าเป็นห้องอ่าเขาเรียกอะไรห้องถังน้ำแล้วกันนะทุกคนผมจะเรียกว่าห้องถังน้ำนะคือความจริงไม่ใช่ถังน้ำหรอกมันเป็นห้องถังอะ ห้องถังแบบนี้เห็นป่ะมันมีถังเรียงเต็มผมเลยเรียกว่าห้องถังนะซึ่งข้างข้างบนก็คือแท้งน้ำใหญ่นั่นเอง ไม่ใช่แท้งน้ำเนี่ยมันเป็นท่อใหญ่ๆอะแต่ว่าผมติดปากเรียกว่าแท้งนะทุกคนถ้าใครงงก็ต้องขออภัยด้วยนะก็คือขวาบนนั่นเองนะผมข้างบนชั้นชั้นบนเนี่ยจะเป็นท่อใหญ่ๆนะผมแต่ว่าจะชั้นล่างจะเป็นห้องถังน้ำนั่นเองนะทุกคนโอเคก็จำประมาณนี้นะส่วนประตูนี้ก็เปิดได้นะผมแต่ว่าต้องปั่นไฟก่อนนะแต่ว่าเราก็สามารถวิ่งอ้อมได้เหมือนกันนะทุกคน โอเคตอนนี้เรามาอยู่ตรงบันไดขวากลางนะ ขวากลางถ้าอยู่ตรงนี้ถ้าใครงงดูตาม minimap ได้นะผมตรงนี้ถ้าเป็นข้างบนเนี่ยจะเป็นประตูทางออกใช่ปะแต่ว่าข้างล่างจะไม่มีครับผมอันนี้คือบันไดที่เราสามารถเชื่อมลงไปอยู่ที่ขวาล่างได้จะเป็นรถเหลืองเห็นปะเห็นรถเหลืองคันนี้ปะโอเคตอนนี้ก็คือขวาล่างนั่นเองนะทุกคนส่วนถ้าวิ่งมาตรงนี้ก็จะเป็นประตูนั่นเองนะโอเค เรากลับไปอยู่ข้างล่างกันก่อนเลยดีกว่าเรายังรีวิวไม่ครบนะทุกคนโอเคถ้าวิ่งมาข้างล่างตรงนี้นะผมตรงนี้คือล่างกลางนะผมเรียกว่าล่างกลางนะล่างกลางจะเป็นแมสอ่ แมทเทพนะทุกคนเป็นแมทเทพนะซึ่งเป็นแมทที่สามารถจุกได้ดีพอสมควรเลยครับผมผมก็มีหนึ่งไม้แล้วก็หนึ่งหน้าต่างนะ ก็สามารถอ่าวนตรงนี้ได้นะ แต่ว่าไม้มันจะสลับฝั่งนะทุกคนมันจะมีไม้กับหน้าต่างตรงนี้ใช่ปะ เราก็สามารถกระโดดได้นะตัวนี้คือแมทเทพเลยนะแต่ว่าบางทีไม้ก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยนะผมแต่ว่าบางทีเนี่ยไม้จะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีหน้าต่างอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าก็จะมีการสลับไม้มาอยู่ตรงนี้ได้นะโอเคตรงนี้คือร่างกลางนั่นเองนะทุกคนร่างกลางนะจำไว้ว่าร่างกลางคือแมทเทพนั่นเองนะทุกคนซ้ายซ้ายบนคือ แอล ที นะผมขวาบนคือแท้งน้ำ ไปเป็นอ่าเป็นห้องน้ำไม่ใช่เดี๋ยวห้องถังน้ำนั่นเองนะผมก็วิ่งมากลับมาซ้ายล่างนะผม ซ้ายล่างก็จะเป็นอ่าห้องน้ำเหมือนเดิม ที่เราโดดลงมาตอนชั้นชั้นหนึ่งใหม่นะครับทุกคนเนี่ยปะตอนนี้เรา อยู่ห้องน้ำแล้วนะครับทุกคนถ้าใครงงเนี่ย ถ้าถ้าถ้าใครงงเนี่ยก็สามารถดูที่ minimap ได้นะผมอ่าพยายามอธิบายสุดแล้วเพราะว่าด่านนี้มันค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะทุกคนผมก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการจำอยู่แต่ว่าตอนนี้ผมจำได้หมดแล้วไงผมก็เลยแบบโอเคละถ้าใครจำยังไม่ค่อยได้ก็สามารถกลับไปดูได้เลยทุกคนดูตาม map นะให้ดูตาม map นะหลักๆเนี่ยถ้าถ้าถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมใน map เนี่ย ก็สามารถดูตาม minimap ได้นะโอเคตรงนี้ก็คือประตูประตูไหนเอ่ยทุกคนนี่คือประตูซ้ายนะทุกคนมีรถสองคันนะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการรีวิวเนี่ยผมว่าหลักๆเนี่ยให้จำสี่มุมไว้นะสี่มุมชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างด้วยนะครับผมถ้าจำสี่มุมชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างได้เนี่ยเราจะจำ map ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าถ้าใครยังจำไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปดู map นะ map นี้เนี่ยจุด combo จะมีไม่ค่อยเยอะนะทุกคนแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านการวนมากกว่านะจะเป็นแมทพวกแบบ safe zone เอาไว้วนอะไรพวกนี้นะครับทุกคนแต่ว่าห้องนี้สามารถกระโดดได้นะ เนี่ยส่วนใหญ่ของ map เนี้ยก็จะเป็นวนล้วนๆเลยนะผมจะเป็นไม้แบบพวกวนนะเดี๋ยวผมจะพาวิ่งไปดูนะตรงนี้ก็เป็นรอบวนใช่ปะถ้าเราวิ่งไปฝั่งขวานิดหน่อยนะทุกคนเนี่ยถ้าเราหาเนี่ย เห็นว่ามันจะเป็นรอบวนล้วนๆเลยนะ คือมันจะไม่ค่อยมีแมทเทพหรือว่าอะไรเยอะมากนะผมก็แต่ว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นแมทเทพนะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นวนมากกว่านะด่านเนี้ยด่านนี้เป็นด่านที่ killer น่าจะเกลียดนะตัวเดินตีอ่ะเพราะว่า มันเป็นด่านที่ไม้มันติดกันมากเลยทุกคน จึงทำให้แบบเซอร์เนี่ยจุกได้ง่ายนะ เนี่ยตรงนี้ก็จะขึ้นไปตรงรถเหลืองขวาล่างนั่นเองทุกคนหวังว่าทุกคนจะจำได้นะ ผมก็พยายามจะทำคลิปให้ทุกคนอ่ะเข้าใจแล้วครับผม <laughs> เนี่ยว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ที่แบบ save เอาไว้ save อะไรเงี้ยก็สามารถเล่นได้เลยทุกคนตรงนี้ก็จะอยู่ตรงขวากลางนั่นเองนะทุกคนโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับอ่ารีวิว map ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถวนไปดูได้นะ มันมีที่หนึ่งที่ผมจะบอกให้ทุกคนเอาไปแกล้งฆาตกรนะทุกคนมันมีจุดหนึ่งที่อยู่ห้องซ้ายล่างห้องคอมนั่นเองนะทุกคน <laughs> มันจะมีจุดหนึ่งที่แบบเอาไว้แกล้งฆาตกรได้นะผมสมมติเรามาอย่างนี้ใช่ปะ แล้วมันจะมีหลุมอยู่ตรงนี้อ่ะทุกคนให้เรานั่งอยู่ตรงเนี้ย ฆาตกรจะคิดว่าเราโดดลงไปนะทุกคนดูนะ เห็นไหม <laughs> นี่เขาไม่รู้นะทุกคนคือแบบเนี่ยเขาจะตกลงไปแบบนี้เลยนะทุกคนเอาไว้แกล้งฆาตกรได้นะแต่ว่าก็ต้องมี เปิร์กกัดไม้ด้วยนะ <laughs> โอเคก็จุดนี้ผมว่าเป็นจุดที่เอามาปั่นฆาตกรได้เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองเอามาแกล้งฆาตกรให้ดูแล้วทุกคนจุดเนี้ย โอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมสำหรับการรีวิว map โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าผมพูดผิดหรือพูดถูกอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีช่วงนี้เบอร์เบอร์หน่อยนะก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะทุกคนถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถ กอกลับไปดูแล้วก็สามารถถามผมได้นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ใครดูมาถึงตอนนี้ถ้าหากชอบผมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเผื่อเวลาผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับและอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย หากต้องการชมคลิปอื่นสามารถคลิกได้ตามนี้นี้